ปูไปรยา อวดลุคสวยแซ่บพรมแดงเมืองคานส์แต่เจอวิจารณ์หนักซัดกลับคนวิจารณ์เรื่องหุ่น งานนี้เจอชาวเน็ตสวนกลับ หลายคนรู้จักกันดีสำหรับปูไปรยา ล่าสุด สาวปูได้เดินอวดโฉมบนพรมแดงงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ 2023 ในรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์เรื่อง Killer of the Flower Moon โดยสาวปูไปรยาปรากฏตัวบนพรมแดงเมืองคานส์ในชุดของอเล็กซิส มาบิล คอลเลกชันโอกูตูฤดูใบไม้ผลิปี 2022 ชุดซีทรูอวดหุ่นเร้าใจและปิดด้านหน้าด้วยโบ พร้อมเครื่องเพชรจากโชพาด โดยก่อนหน้านี้ ปูไปรยาเคยโดยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องรูปร่าง จนมาล่าสุดหลังจากที่เจ้าตัวอวดโฉมบนพรมแดงเมืองคานส์แล้ว ก็เผยว่าคนที่ชอบมาติว่าปูต้องผอมนั้น จริงๆแล้วชุดนี้คือชุดเดียวกับที่ใส่บนรันเวย์ ไม่มีการแก้ไซส์ และทำไมต้องบังคับให้ผู้หญิงเป็นไปในแบบที่คุณชอบหรือพอใจ 3 4 2 4 3 8 ถึงเวลาที่จะต้องหยุดบูลลี่คนอื่นเรื่องรูปร่างและโฟกัสกันเรื่องหุ่นที่มีความหลากหลายกันอีกรอบ พูดอีกรอบฉันชอบแบบนี้ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวของสาวปูก็มีคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย หลายคนก็ชื่นชมว่าหุ่นของสาวปูสวยอยู่แล้ว ไม่ต้องสนใจคำพูดของคนอื่น หรือว่าต้องผอมลงเพื่อให้ใครยอมรับ หุ่นที่พอใจนั่นละคือหุ่นที่ดีแล้ว แต่งานนี้ก็ยังมีชาวเน็ตบางส่วนที่ความคิดเห็นต่างออกไป บอกว่าเรื่องหุ่นของปูไม่ใช่ปัญหา เพราะตอนนี้คือหุ่นดีมีน้ำมีนวลและเธอก็เซ็กซี่มากแต่ที่ไม่เข้าเลยคือชุดของปู ที่เป็นการเลือกชุดผิดเลือกชุดไม่เข้ากับตัวเองชุดแบบนี้ต้องคนผอมมากๆใส่แล้วถึงจะรอด แต่ปูที่ตอนนี้มีเนื้อมีหนังอาจใส่แล้วดูคับเกินไป ถึงอย่างไรต้องเอาเรื่องนี้ไปทำการบ้านกันใหม่ เผื่อปีหน้าจะสามารถเลือกชุดได้ปัวปังมากกว่าเดิม